การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ไปที่ไฟล์ครับ เลือก New ครับ เลือก Preset ครับ International Paper ครับชนิดของกระดาษไซส์ต่างๆนะครับ จะมีทั้ง A3 ตรงส่วนนี้นะครับเราเลือกกระดาษ ไซส์ A3 นะครับ A3 ก็คือ A4 ต่อกัน 2 แผ่นนะครับเป็นไซส์ใหญ่กว่า A4 2 เท่า ขนาดก็จะอยู่ที่ 297 มิลนะครับ หรือว่า 29.7 เซนติเมตรนะครับสูงก็คือ 42 นะครับ หรือว่า 420 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนหน่วยเป็นเซนติเมตรก็สามารถที่จะคลิกที่ตามรูปภาพนะครับ คลิกที่มิลลิเมตรได้ แล้วก็เลือกเป็นเซนติเมตรได้นะครับ Resolution นะครับ คือความละเอียดที่ตัวเลขบนหน้าจอเนี่ยแสดง 300 เนี่ยก็คือเป็นความละเอียดที่สำหรับงานปริ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำงานแล้วเนี่ย ทำงานไซส์ A3 ต้องการภาพคมชัด ก็เลือก Resolution หรือว่าความละเอียดเนี่ย 300 นะครับ ค่าสี Color Mode เป็น RGB นะครับ Background Content เป็น White นะครับ ก็เป็นสีขาว เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ เราก็จะได้กระดาษ A3 แนวตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะทำงานในแนวนอน เราก็ไปที่ Image ครับ Image Rotation เลือก 90 องศา จากแนวตั้งมันก็จะถูกหมุนเป็นแนวนอนแบบ 90 องศานะครับ เราก็จะได้กระดาษแนวนอนแบบนี้พร้อมที่จะทำงานแล้วก็เริ่มฝึกวาดรูปได้เลยนะครับ ครับ เมื่อเราได้ ค่าหน้ากระดาษมาแล้วนะครับ ในแนวนอนเนาะ เรามาดูในเรื่องของพู่กันนะครับ พู่กันที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ทำงานนะครับ ไอคอนด้านล่างของ layer เนี่ยเราก็ new ขึ้นมานะครับ layer ก็คือเปรียบเสมือนกระดาษที่เป็นแผ่นใสนะครับ เรา new layer ขึ้นมาเพื่อให้ทำงานชิ้นใหม่นะครับ เลือกสี เลือกพู่กันนะครับ เราลองขีดเส้นดูนะครับที่กระดาษของเรา อย่าลืมนะครับว่าต้อง new layer ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ลอง ใช้พู่กันขีดเส้นนะครับ กดชิปค้างไว้ แล้วก็ลองขีดจะได้เส้นตรงทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับ ถ้าเกิดเราจะขีดเส้นตรงนะ แต่ถ้าเกิดจะขีดเฉียงก็ต้องขีดเอานะครับ ย่อขยายพู่กันนะครับ กดลอลิงย้ำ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 คือขยาย กดบอยไม้ก็คือย่อนะครับ บอยไม้ย้ำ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 นะครับ คือย่อขยายนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกก็คือว่า ถ้าเรามือซ้ายอยู่ที่คีย์บอร์ดเนี่ยเราจะทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวไอคอนตัวนี้นะครับจะชื่อว่า transfer ก็คือถ้าเราติ๊กออกปุ๊บเส้นมันจะแข็งน้ำหนักมันจะเต็มนะครับแต่ถ้าเกิดเราติ๊ก transfer ไว้เนี่ยเราลองดูนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีน้ำหนักที่ soft น้ำหนักเบาๆตามแรงกดของเราบนเมาส์ปากกานะครับถ้าติ๊กออกปุ๊บเห็นไหมครับเส้นมันจะแข็งเส้นมันจะทึบเหมาะสำหรับการถมสีนะครับตัว transfer ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้เร็วนะครับถ้าเราชำนาญ กด E ยังลบครับหรือว่าไปกดที่ไอคอนก็ได้นะครับ เราลองเลือกยางลบหัวยางลบเนี่ยจะเหมือนหัวของพู่กันทุกอย่างนะครับเรามีหัวพู่กันยังไงเราสามารถที่จะเลือกใช้ยางลบได้เท่านั้นเลยครับลองลบดูนะครับ ลองวาดแล้วก็ลองลบดูนะครับช่วงแรกเนี่ยเราจะลอง test brush หรือว่าพู่กันดูก่อนนะครับว่าในการทำงานเราเนี่ยเราจะใช้น้ำหนักแบบไหนทำงานนะครับ ลองขีดเส้นดูนะครับตอนนี้ไอคอน transfer ผมไม่ได้ติ๊กไว้เนาะก็ลองขีดเส้นตรงดูนะครับกดชิปค้างไว้ขีดเส้นตรงจากบนลงล่างนะครับกดชิปค้างไว้นะครับ ถ้าจะแนวนอนก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ขีดเส้นแนวนอนอันนี้กด E นะครับสังเกตว่าไอคอนจะเด้งไปที่ยางลบแล้วนะครับเรากด E ที่คีย์บอร์ดนะครับ จากพู่กันจะเปลี่ยนเป็นยางลบนะครับพอกด B ปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นพู่กันนะครับ layer ไม่เอาก็ลากมาใส่ถังขยะนะครับหรือจะ new layer ขึ้นมาใหม่ก็ไอคอนข้างๆถังขยะนะครับ วิธีการลบ layer นะครับ ลากมาใส่ถังขยะนะครับคราวนี้เรามาดูพู่กันกันบ้าง นะฮะก็ถ้าเกิดเราเลือกตัวนี้เนี่ยไอคอนจะเป็น Shape Dynamic ไอคอน Shape Dynamic เนี่ยจะทำให้พู่กันมีน้ำหนักหัวแหลมนะครับลองขีดดูเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้ติ๊กนะครับพอเราติ๊กปุ๊บถ้าติ๊กออกมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ Shape Dynamic น้ำหนักมันจะไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดเราติ๊ก Shape Dynamic ปุ๊บเนี่ยมันจะ หัวแหลมนะครับลบ layer New Layer ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกสีนะครับเราคลิกที่สีปึ๊กขึ้นมาจะขึ้นหน้าต่างให้เราเลือกเฉดสีนะครับเลื่อนไปแล้วกดโอเคถ้าเราจะเปลี่ยนเฉดสีแล้วก็เลือกหน้าต่างขึ้นมาแล้วก็เลือกสีเสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ลองวาดดูครับ เลือกสีเลื่อนลงมาเป็นสีเข้มลอง วาดดูครับสีอ่อนสีเข้มเสร็จแล้ว ลองเลือก อีกโทนหนึ่งเป็นน้ำหนักเข้มนะครับตอนนี้เรามี3เฉดสีแล้วเนาะเข้มกลางอ่อน นะครับ ดำสนิท ทางขวาสุดนะครับเป็น4เฉดสีนะครับ ลบ layer ก็ลาก layer ขึ้นมาใหม่ ลาก layer ใส่ถังขยะแล้วก็ new layer ขึ้นมาใหม่นะครับ layer ก็เหมือนกระดาษนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปเปลี่ยนกระดาษใหม่นะครับให้สิ้นเปลืองเนาะไม่ต้องตัดต้นไม้ด้วยเนาะก็ new layer ขึ้นมาแล้วก็ทำงานนะครับส่วนแถบ swatch ก็คือแถบของสีนะครับเราสามารถที่จะเลือกสีจากตัวนั้นได้เลยนะครับถ้าเกิดใครถนัด เลือกสีจาก swatch ก็ได้เลยหรือว่าจะเลือกสี manual ก็ได้นะครับเลือกถังสีขึ้นมาแล้วก็ เลือกสีกดโอเค อันนี้เครื่องมือนี้ก็คือ dropper นะครับก็คือการเลือกสีถ้าเกิดเราอยู่ที่เครื่องมือพู่กัน นะครับเรากด alternate ค้างไว้เนี่ยมันก็จะดูดสีให้นะครับ ลองดูนะครับถ้าเกิดเราอยู่ที่เครื่องมือพู่กันกด B ก็ได้ครับจะอยู่ที่ brush หรือว่าใช้งานกับพู่กันพอเรากด alternate ค้างไว้มันจะดูดสีครับ alternate ค้างไว้แล้วก็ไปจิ้มสี เครื่องมือดูดสีนะครับตอนนี้เรามารู้จักเครื่องมือกันพู่กันกด B ครับยางลบกด E drop กด alternate ค้างไว้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะปรับพู่กันให้มันมีน้ำหนักเนี่ยเราก็ติ๊กตัว transfer ไว้นะครับเหมือนที่อธิบายในช่วงต้นนะครับ คราวนี้เรามาลองเกลี่ยสีจากดำเทาแล้วก็มา สว่างนะครับดูดสีน้ำหนักตรงกลางนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ค่อยๆน้ำหนักมือเบาๆค่อยๆปาดให้ตรงกลางเนี่ยมันเข้าหากันนะครับ ดูดปุ๊บแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยดูดสีที่มันผสมกันใหม่แล้วก็เกลี่ยนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจน3น้ำหนักเนี่ยมัน blend เข้าหากันนะครับอันนี้คือการ blend สีเนาะการเกลี่ยสีให้เข้ากันนะครับ จะสังเกตว่าเอ๊ะเราจะดูดสีตรงไหนล่ะก็ดูดจากซ้ายจากขวาก็ได้ครับแล้วก็เกลี่ยสีตรงกลางเนี่ยให้ช่องว่างหรือว่าสีที่มันดู ชัดเจน contrast กันชัดเจนเนี่ยให้มัน blend เข้าหากันนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีนี้เนี่ยเราจะใช้ในการลงสีภาพที่มันค่อนข้างเหมือนจริงนะครับ ลบ layer แล้วก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่สำหรับทำงานชิ้นใหม่นะครับเมื่อกี้เป็นการ blend สีนะครับ ขยายพู่กันกดอะไรครับกด Ctrl หรือว่า Command บวกบวกนะครับก็จะเป็นขยายนะครับ Ctrl หรือ Command ลบลบก็จะเป็นย่อนะครับ การสร้าง selection ก็คือเลือก selection ไอคอนที่2นะครับแล้วก็ เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเลือกเสร็จปุ๊บกดเทสีก็กด Alternate แล้วก็ Delete หรือว่า Backspace นะครับ ย่อขยายพู่กันกด Z 1ย่อขยายกระดาษนะครับกด Z แล้วก็รูดซ้ายเป็นการย่อรูดขวา จิ้มที่เมาส์ปากกาแล้วรูดซ้ายรูดขวาดูนะครับ ย่อขยายพู่กัน ลบแล้วก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะครับก่อนทำงาน ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือของการเทสีนะครับ เราเลือกสีชมพู กดเทไปปุ๊บมันก็จะเต็มทั้งแผ่นนะครับ เลือกสีเหลืองกดเทไปปุ๊บก็จะเต็มทั้งแผ่นนะครับ เลือกสีเหลืองสว่างอันนี้การกดเทสี คีย์ลัดของการกดเทสีก็คือกด Alternate ค้างไว้ แล้วก็สำหรับ Mac ก็ Delete นะครับ สำหรับ Windows ก็ กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็ Backspace นะครับ เลือกสีชมพูครับลองเลือกสีแล้วก็ลองเพ้นดูครับ ชมพูฟ้านะครับเหลืองนะครับ ใช้ Magic Wand ตัวนี้คือ Magic Wand นะครับ Magic Wand 2 นะครับ ตัวนี้ก็คือ เครื่องมือสำหรับการสร้าง selection ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ layer นี้เนี่ย เราจะสร้าง selection เราสามารถที่จิ้มเข้าไปได้เลยครับ แล้วมันจะทำงานได้ที่พื้นที่ที่เราเลือกเท่านั้นนะครับ ตัว selection ตัวนี้เนาะ ถ้าเราจะเปลี่ยนสีแล้วก็ ระบายทับไปได้เลยครับ เห็นไหมครับว่ามันจะทำงานได้ที่ตำแหน่ง selection ที่มันคลุมอยู่เท่านั้นนะครับ จะทำงานข้างนอกไม่ได้ ไม่ว่าเราจะปาดซ้ายขวาหรือว่าเกินไปแค่ไหนครับ มันจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็น selection คลุมไว้เท่านั้นนะครับ ไอคอนที่ใช้ก็คือ Magic Wand Tool เนาะ เราเลือกสีเราเปลี่ยนสีสามารถที่จะใช้ selection ตัวนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือของ Photoshop นะครับ ลองสร้าง selection แล้วก็ลองปาดสีดู เลือกพู่กันนะครับ เลือกสีดำ New Layer ขึ้นมานะครับตัวนี้คือข้างล่างสุดให้เป็น Layer Background นะครับ ข้างบนก็คือเป็น Layer ที่ 1 ที่เราต้องการทำงาน เลือกพู่กันแล้วก็บนไอคอน Transfer นะครับ ให้ติ๊ก Transfer ไว้เพื่อที่จะให้พู่กันมีน้ำหนัก จากนั้นลองขีดเส้นเฉียงดูครับ จากล่างซ้ายขึ้นไปบนขวานะครับ คราวนี้ก็เป็นอีก มุมหนึ่งก็คือจากบนซ้ายลงมาข้างล่างขวา จากนั้นก็เป็นเส้นตรงจากบนลงล่าง และเส้นตรงจากล่างขึ้นบนนะครับ อันนี้ก็คือการฝึก control หรือว่าการควบคุมน้ำหนักมือเรากับการใช้เมาส์ปากกานะครับ บางคนมืออาจจะยังไม่นิ่ง เราก็ลองฝึกลากเส้นง่ายๆอย่างนี้ดูก่อนนะครับ ให้มันชิน เส้นหยัก เส้นโค้ง เส้นตรงนะครับ เส้นถี่เส้นห่าง เส้นเข้ม เส้นจางนะครับ อย่ามองข้ามนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังฝึกอยู่เนี่ยจริงๆมันเป็นพื้นฐาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่แม่นปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำงานอื่นเนี่ยอาจจะออกมาไม่ได้ดั่งใจนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละที่จะเป็นตัวเปิดทางให้งานของเราเนี่ยออกมาสวยแล้วก็คมชัด smooth นะครับ เหมือนศิลปินที่เวลาวาดรูปก็ต้อง test ดินสอก่อนใช่ไหมก็ต้องเหลาดินสอแล้วก็ลองฝึก drawing หรือว่าฝึกลากเส้นก่อนนะครับ อันนี้เหมือนกันครับ เราก็ลองฝึกลากเส้นดูก่อน นะครับ ลองเส้นน้ำหนักเบาๆ ลองถูมือเบาๆ ถ้าเกิดใครเป็นคนมือหนักนะครับ ลองถูที่เมาส์ปากกาเบาๆ แล้วก็ลองกดเข้มๆดูนะครับว่าเมาส์ปากกาเราสามารถที่จะรับน้ำหนักตามมือเราได้นะครับ จากนั้น new layer ขึ้นมาแล้วก็ปิดตา layer อันที่มันเต็มแผ่นออกไปนะครับ การปิดตาไม่ใช่การลบนะครับ เป็นการ ปิดไว้ไม่ให้เห็นนะครับ แล้วเราก็ new layer ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ลองสิขีดเส้นยาวๆดูนะครับ ลากยาวๆไปเลยครับ โค้งๆ ลองน้ำหนักเบาๆ น้ำหนักเข้มๆ ลองดูครับ layer ไหนไม่เอาก็ลบทิ้งนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ ลองลากช้าๆดูนะครับ น้ำหนักที่เราขีดเร็วๆเมื่อกี้มันคือเป็นน้ำหนักนี้นะครับ ย่อขยายพู่กันก็กด ลอลิงย้ำๆนะครับ น้ำหนักเบาๆ ขีดขึ้นไปแล้วค่อยๆกด เมาส์ปากกาแรงๆ แล้วก็ปล่อยเบาๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเราขีดเร็วๆปุ๊บเนี่ย ให้ได้น้ำหนักแบบนี้นะครับ ปลายจางๆ ตรงกลางเข้มๆ แล้วก็ปลายจางๆนะครับ ทั้งหัวทั้งท้ายเนี่ยให้เป็นน้ำหนักจางๆ ตอนนี้จะสังเกตว่าพู่กันของเราเนี่ยมันหัวยังไม่แหลม เพราะว่าอะไรครับ เรายังไม่ได้ติ๊ก Shape Dynamic ก็คือไอคอนขวาสุดข้างบนที่เป็นกลมๆนะครับ เราติ๊กไว้แค่ Transfer Transfer คือให้น้ำหนักมันมีน้ำหนักเข้ม น้ำหนักจางนะครับ ตามแรงกด เมาส์ปากกา แล้วก็แรงกดของมือเรานะครับ ลองลากเส้น ลงมานะครับ น้ำหนักเข้มบ้าง จางบ้าง สลับกันเพื่อที่จะให้เราได้จำน้ำหนักมือของเราได้นะครับ ว่าถ้าเกิดเราต้องการถมสี เต็มๆ เราต้องกดแรงๆ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเกลี่ยสีให้มันเข้ากัน เราก็ค่อยๆลูบพู่กันลูบเมาส์ปากกาเบาๆนะครับ น้ำหนักเบาให้มันเกลี่ยกัน นะครับ อันนี้คือข้อดีของเมาส์ปากกาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขียนหมึกเขียนอะไรปุ๊บเนี่ย ก็รอจนหมึกจางก่อนถึงจะได้น้ำหนักเบาๆจางๆใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราจุ่มหมึกใหม่ๆมันก็จะเป็นเข้มอะไรเงี้ยครับ New Layer ขึ้นมาใหม่ ลบอันเก่าทิ้ง แล้วก็ลองขีดเส้นโค้งดูครับ ทิศทางไหนที่เราไม่ถนัดนะครับ ให้ลองขีดดูเลยครับ ขีดจนถนัดเนาะ โอเค ลองพอเส้นโค้งปุ๊บ ลองเอาเส้นโค้งมาดัดเป็นกลมๆ วงกลมเล็ก วงกลมเล็กมากๆ วงกลมเล็กๆ แล้วก็ลองขีดเส้นตรงดู นะครับ โอเค